สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนคือเหนื่อยมากแล้วการพากย์เสียงวิดีโอนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะทุกคนแบบโอ๊ยพากย์ไปพากย์มาแบบ งงงวยกับตัวเองไปหมดนะคะ ทุกคนวันนี้เรา เป็นคลิปที่เราไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าเราก็เลยแบบจะไปดูหนังอวตารอะตอนนั้นเราก็เลยแบบได้เข้าไปในเมืองที่แบบ เป็น เมืองที่คุณสามีไปเรียนมหาลัยนะคะ ทุกคนก็เป็นบ้านเกิดของคุณสามีด้วย ซึ่งก็คือคีนนั่นเองค่ะ ทุกคนอยู่ภาคเหนือของเยอรมันนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นเมือง ซึ่งเราก็ได้เห็นตึกเก่าๆแก่ๆเยอะมาก แล้วก็แบบสวยงามมากเอาจริงๆนะทุกคนเราอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ทุกคนแล้วก็ มันไม่ค่อยมีตึกเก่าสวยๆเยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันราบ เรียบไปกับสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ทุกคนตึกเก่าๆแก่ๆคือแบบราบเป็นหน้ากองนะคะ ทุกคนส่วนมากเราก็จะเห็นตึกใหม่ๆนะคะ ทุกคน วันนี้เราก็ได้เห็นแบบเมืองนี้มีตึกเก่าเยอะแล้วแบบดูสวยงามมากเลยนะคะ ทุกคนแบบดูดิ มันมีความสวยงามแบบโอ้ยเหมือนราชวังยังไงก็ไม่รู้รู้สึกอุ้ยนี่มันไม่หาไม่ค่อยเจอเลยนะในแฟรงก์เฟิร์ตนะทุกคนเราก็เลยถ่ายคลิปมาให้ทุกคนดูก็ เราเคยลงคลิปหนึ่งไปใน TikTok นะคะ ทุกคนแล้วก็แบบว่าที่เยอรมันเขาไม่สร้างตึกสูงตึกใหม่เยอะเพราะเขาอนุรักษ์ตึกเก่าก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนก็มีความสวยงาม ก็จะมีตึกเก่าตึกใหม่ปนไปบ้าง ก็น่าจะผลพวงมาจากสงครามนะคะ ทุกคนสงครามโลกครั้งที่สองก็ รบกันก็ ถ้าใครได้เคยดูวิดีโอก็ จะมีตึกแบบพังไปเยอะมาก พังบ้างเหลือบ้างนะคะ ทุกคนนี่ ตอนนี้ก็เลี้ยวมาในซอยที่คุณสามีเคยพักนะคะ ทุกคนตอนนางเรียนมหาลัยที่จบ ด็อกเตอร์มานะคะ ทุกคนนางก็เรียนอยู่ที่นี่เรียนไปทำงานไปด้วย แล้วก็เรียนที่นี่ก็ได้รับเงินจากรัฐบาลด้วยนะคะ ทุกคนนี่ ก็มาถอยรถก่อนค่ะ ทุกคนเดี๋ยวจะได้ดูแบบชัดๆนะคะ ทุกคนโซนนี้ก็จะเป็นโซนใกล้ๆมหาลัยนะคะ ทุกคนห้องพักแถวนี้ก็มีแต่ผู้บ่าวมหาลัยเนี่ยอยู่ส่วนมากนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นห้องที่คุณสามีเคยอยู่นะคะ ทุกคนก็บอกว่า ห้องไม่ได้ใหญ่อะไรมากเลย แต่คือความไม่ใหญ่แต่เขาก็มีครบครันนะคะ ทุกคนมีห้องนอนมีเครื่องมีตู้เย็นมีเครื่องทำอาหารแบบคล้ายๆคอนโดเล็กๆที่เมืองไทยนะคะ ทุกคนแต่ห้องคือไม่ได้ใหญ่นะคะ ทุกคนแต่แลนด์มาร์คที่นี่ก็โอเคนะทุกคนมีทุกอย่างพร้อมมี มันเหมาะกับการเป็นที่ มหาลัยนะคะ ทุกคนมีร้านอาหารมีที่ให้ชงให้ช็อปคือก็ดีงามนะคะทุกคนดีงามมาก แล้วโซนที่คุณสามีอยู่ก็คือไม่ไกลจากมหาลัยนะคะ ทุกคน น่าจะแต่ก็ไม่รู้มหาลัยเขาอยู่ที่ไหนคุณพ่อปู่ อธิบายให้ฟังนะคะ ทุกคนนี่ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ดูสวยงามสะอาดหูสะอาดตานะคะ ทุกคนช่วงที่เราไปก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ทุกคนต้นไม้ก็ไม่ต้องตกใจไม่มีใบ เพราะว่าใบร่วงหมดนะคะ ทุกคนก็จะมีแค่กิ่งก้านนะคะ ทุกคนนี่ ก็ได้เห็นโบสถ์สวยๆตึกสวยๆนะคะ ทุกคนซึ่งแบบ มันก็สวยจริงๆอ่ะมันดูเหมือน ราชวังเก่านะคะ ทุกคนดูดีดูอันนี้สิแบบดูสวยงาม นะคะ ทุกคนก็ มีร้านค้าเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ ทุกคนร้านค้าให้ชงให้ช็อปคือมีความเยอะแล้วมันเหมาะสมกับโซนที่เป็นแบบ นักศึกษาเข้ามาเรียนนะคะ ดูตึกสิทุกคนตึกสวยมากเลยเนาะ อย่างนี้เราไม่ค่อยเห็นนะที่แฟรงก์เฟิร์ตนะทุกคนเราก็รู้สึกว่าเออมันสวยเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆนะคะทุกคนนี่ ดูสิร้านเรียงแถวกันไปร้านนั่นร้านนี่มีช็อปแต่ละช็อปช็อป แบบนั้นแบบนี้ให้เดินช็อปเออก็น่าสนุกนะเรียนอยู่ที่นี่มีพร้อมแบบครบทุกอย่างถือว่าดีนะคะทุกคนดูไปดูมาแบบน่าเรียนเลยค่ะทุกคน เราก็ขับรถชมเมืองอ้อมไปอ้อมมาแบบว่ารอเวลาจะไปดูหนังด้วยนะคะ ทุกคนกับพ่อปู่แม่ย่า เราก็เลยแบบถ่ายคลิปบรรยากาศเมืองของที่นี่ให้ทุกคนดู <coughs> จะพากยังไงต่อ <laughs> นี่นะคะ ทุกคนนี่ ติดไฟแดงรออยู่แล้วก็จะขับเมืองที่คีนเนาะมันก็จะเชื่อมต่อ แบบจากทะเล มีแม่น้ำเชื่อมต่อทะเลไปถึงฮัมบวร์กฮัมอะไรนะฮัมบวร์กอะไรประมาณนี้นะทุกคนแบบ เราก็จะขับรถไปตรงริมแม่น้ำคือเราไปเจอเรือแบบใหญ่มาก คือไม่เคยเห็นเรือใหญ่ขนาดนี้จริง ๆ ในชีวิตตัวเองนะคะทุกคน เราก็แบบขับไปก็เห็นห่านเดินสบายใจฉุยนะคะทุกคนเราจะไปจับกินอะไรไม่ได้นะคะห่านที่เนี่ย ได้แค่ดูนะคะ ทุกคนไม่ใช่แบบ เออไปแอบจับกินอะไรไม่ได้ แต่เขาคิดว่านะเขาก็น่าจะจับได้นะ แต่น่าจะเป็นห่านเลี้ยงเท่านั้นแหละทุกคนอันนี้แบบเขาอนุรักษ์ไว้นะคะ ทุกคนคือช่วงหน้าร้อนเนี่ย เวลาจะไปนั่งในยงในหญ้าอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนต้องระวังนะคะ ทุกคนเพราะว่าขี้เป็ดนะคะ <laughs> ก็ขี้ห่าน เยอะมาก เราเคยเป็นจะไปนั่งเล่นที่สนามหญ้าตรงริมแม่น้ำแฟรงก์เฟิร์ตคือเราไปเรากะจะนั่งโอ้โห แบบ ขี้ห่านแบบเยอะมากนะคะ ทุกคนแบบโอ้ยมันไม่ไหวจริงๆนะทุกคนขี้พวกนี้เยอะมากเพราะว่าเขาอนุรักษ์ไปคือมันเยอะมากทุกคนมีให้เห็นแทบทุกพื้นที่นะคะ ทุกคนนี่ ก็เป็นบรรยากาศของเมืองของเขานะคะ ทุกคนเรานั่งไม่ใช่นั่งฝั่งแม่น้ำนะคะ ทุกคนเราก็จะถ่ายโซน ตรงนี้ให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะคะ ทุกคนนี่ พอขับไปขับมาก็ไปถึงนี่โซนแม่น้ำนางก็บอกว่านางเคยฝึกงานอะไรอยู่แถวนี้นะคะ ทุกคนนี่บริษัทนั้นบริษัทนี่ซึ่งเราก็เหลือบไปเห็นเรือทุกคนคือเรือเอ้ยเรือหรือตึกแอบงงการที่เห็นเรือใหญ่แบบนี้ครั้งแรกคือมันใหญ่มาก มันใหญ่มากจริงนะคะทุกคนลอยผ่านตึกนี้ไปเราเห็นเรือ คือมันเป็นเรือน่าจะเป็นเรือแบบมีทั้งโรงแรมมีทั้งสระว่ายน้ำที่เราเห็นใน ทีวีเนี่ยทุกคนที่เขาแบบไปเที่ยวเป็นทริปๆเนี่ยแบบทุกคนนี่ก็น่าจะเป็นเรือแบบนี้คือมันใหญ่มากทุกคนดูดิ ดูเปรียบเทียบกับรถที่สวนไปสวนมาคือเรือใหญ่มาก ฉันไม่เคยเห็นครั้งแรกคือฉันตื่นเต้นมากเฮ้ยเรือเรือเรืออยากเดินเดินเดินลงไปดูมาก คือเรือใหญ่มากนะคะ ทุกคนไม่เคยเห็นเรือใหญ่ขนาดนี้คิดว่าเรือที่แบบเราเห็นในวิดีโออะไรท่องเที่ยวคือไม่คิดว่าตัวจริงมันจะใหญ่ขนาดนี้ดิฉันตื่นเต้นไปแล้วกลุ่มหนึ่งนะคะทุกคนจากนั้น เราขับมาสักพักก็จะถึงโรงหนังนะคะทุกคนแล้วก็จะอธิบายเรื่องโรงจอดรถอยู่นะคะ ทุกคนแบบ เฮ้ยโรงจอดรถที่นี่ไม่รู้มันเป็นวันอาทิตย์หรืออะไรทุกคนแบบ ไปเจอกองอุจจาระของใครก็ไม่รู้ ไม่อยากจะพูดเลยแบบอันนี้เราเจอบ่อยจริงๆนะคะ ทุกคนแบบไม่ว่าจะเป็นโรงจอดรถหรือรถไฟใต้ดิน ซึ่งเดินเข้าไป เราจะชอบใส่แมสมากเพราะว่าเราจะเหม็นเยี่ยวมากแบบไม่รู้ว่า มือเพราะห้องน้ำมันหาเข้ายากหรืออะไรอะที่เนี่ยแบบ เราโอ้โหทั้งเยี่ยวทั้งอ้วกเต็มไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนแบบ บางที่มันสะอาดมันก็สะอาดจริงนะคนแต่ ส่วนที่เป็นโรงจอดรถแล้วก็ ที่เป็นสถานีรถไฟใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยมันจะเจอพวกเยี่ยวพวกอะไรบ่อยเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคนไร้บ้านด้วยนะคะ ทุกคนคือเราจะใส่ส่วนมากเราใส่แมสตลอดเนาะแบบมันกลิ่นมันแรงมากบางทีนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นโรงรถบ้านเขานะคะ ทุกคนก็ มืดนะมีความมืดอยู่นะ <laughs> มีความมืดและน่ากลัวอยู่นะทุกคนมันแบบโอ้โรงจอดรถและทางเข้าก็เล็กเล็กมากนะคะ ทุกคนก็ต้องแบบเก่งนะขับรถที่นี่นะทุกคนก็วันนี้ก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศเมืองแค่นี้ก็มีจุดที่มันสะอาดแล้วก็ไม่สะอาดนะคะ ทุกคนมันไม่เหมือนแต่ก่อนมันจุดที่สะอาดก็คือสะอาดมาก จุดที่ไม่สะอาดก็คือแบบลงดิ่งไปเลย ซึ่งเปรียบเทียบกับสถานีรถไฟใต้ดินที่เมืองไทยบ้านเราคือแบบอยากไปนอนอยู่ในนั้น ทั้งแอร์เย็นทั้งสะอาดหอมชื่นใจมากสถานีรถไฟใต้ดินนะเราเคยไปขึ้นนะมันดีงามมากแบบ พอมาขึ้นสถานีรถไฟใต้ดินที่นี่ครั้งแรกคือเราตกใจมากคือทำไมมันถึงเหม็นเยี่ยวขนาดนี้ มันก็ไม่นั่นแหละทุกคนไม่อยากจะติมากก็นั่นแหละค่ะทุกคน นี่อันบรรยากาศก็หนาวเหมือนเดิมค่ะ ฝนตกนี้นะคะ ทุกคนนี่ก็ลงจอดรถ หลังจากนั้นเราก็จะเดินไปอีกนิดนึงแล้วก็จะไปดูหนังอวตารกันนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ พามาชมเมืองที่คุณสามีได้จบการศึกษามาและย้ายไปอยู่เฟิร์ดนั่นไงทุกคนเรือดูขนาดซูมยังใหญ่ขนาดนี้ นี่นะคะ ทุกคนขนาดซูมยังใหญ่ใหญ่จริงจังมากดิฉันตื่นเต้นมาก ฉันก็เลยต้องมายืนดูนะคะอยากไปเดินดูมาก แต่ว่ามันจะถึงเวลาดูหนังแล้ววันนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีค่ะ